กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay Play นะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมากับเกม Demon Soul นะครับผมตอนนี้อาคาสะเรานั้นโอ้โห แต่งชุดหล่อเลยนะครับผมชุดนี้นะครับผมก็จะมาบอกมาว่ามันได้ยังไงนะครับก็คือเราต้องเข้าด่าน รถไฟนะครับผมเป็นการฆ่า challenge สู้ทีละตัวนะครับแล้วก็ผ่าน ห้องของรถไฟไปเรื่อยๆเนาะให้ได้อันดับสูงที่สุดนะครับผมก็ จะมีอันนี้อันดับ3เนาะแล้วก็อันนี้อันดับ2นี่อันดับ1การได้โดมะนี่คือยากมากนะครับผมก็มันต้องชนะอยู่ใน 1-3 ประมาณ 20 ครั้งถึงจะได้1ตัวเนาะ ก็นี่เลย มันจะตามแรงอย่างนี้ครับผม 1-3 ได้ 10M บวกกับของที่ได้เมื่อกี้ที่ผมบอกเนาะแล้วก็4 ถึง 15เนี่ยได้ 5M แล้วก็ไล่ลงมาเนาะเป็น 2M 1M ตามลำดับเนาะอัน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยของผมเนี่ยจะ เป็น 10M ครับผม เป็น reward 30 ตัว 10M เนี้ยก็คือได้มาแบบ ไม่ต้องตีเองเลยนะได้ชัวร์ๆแต่ว่า ชุดก็คือได้จากชุดนี้ผม redeem แค่ redeem ก็ได้ชุดมาแล้วนะครับก็ เอฟเฟกของชุดนี้นะครับผมก็ถือว่า ขั้นสุดนะครับผมบอกเลย นี่ครับผม skill damage 120% นะครับผมแล้วก็ move speed 100% ก็คือ วิ่งเร็วด้วยแล้วก็ใช้ skill ได้ด้วยคือแทบไม่ต้องเปลี่ยนชุดแล้วนะครับผมก็ณตอนนี้ก็ถือว่า แรง แรงพอสมควร ต่อมานะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรนะเป็นเหมือน rune เนาะเป็น rune ความสามารถเนาะ ก็ เมื่อใดที่เราใช้ rune ชิ้นเดียวกันนะครับผม เนี่ยชิ้นเดียวกันไม่ว่าจะเวล1เวล2หรือเวล3นะครับเมื่อใช้ร่วมกันนะครับจะเกิดเอฟเฟกต์พิเศษ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยของผมเนี่ยพอใช้ Destructive Death เนี่ยครับผม ตอนแรกอ่ะมันบวกแค่ skill damage แค่ 10% แต่พอผมใช้เลเวล3 1ชิ้นแล้วเลเวล2อีก4ชิ้นมันเพิ่ม attack ให้ผม 3,300 บวกกับ skill damage 30% ซึ่ง แรงขึ้นเยอะมากนะครับผมก็ถือว่าเยอะพอสมควร ทีนี้ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงทำยังไงให้เราได้ rune เยอะๆนะครับผมจุดที่1ที่เราจะได้ก็คือฆ่าบอสนะครับผม บอสที่จะเกิดตรงนี้นะครับเนี่ยมันจะเกิดตรงนี้นะนี่เกิดตรงข้างหน้าตรงเนี้ย มันก็จะนับเวลาจากข้างบนเนาะ ก็ตรงนี้จะทำให้เราได้ rune 1อัน ก็คือ30นาทีได้1 rune 1ชิ้นแต่ว่าที่เราจะได้เยอะจริงๆก็คือจากรถไฟเนี่ยแหละครับ จากด่านรถไฟนี่แหละทำให้เรา ได้1ขบวนไอ้1ห้องเขาเรียก1อะไรวะ1โบกี้เนาะ1โบกี้ตอน1อันเลยนะ เมื่อเราได้มาเนี่ยมันจะสุ่มนะครับผม เมื่อสุ่มแล้วเนี่ย ถามว่า เราสะสมแล้วเราก็มาบวกเพิ่มที่อันนี้เลยได้ไหมที่อัปเกรดตัวนี้ เราต้องมีอย่างน้อย 4 ชิ้นนะครับเนี่ย 4 ชิ้นถึงจะอัปเกรดได้เป็นเลเวล2เลเวล3ว่ากันไป แต่ว่าถ้าเราไม่มีแล้วเราอยากได้ rune อย่างผมเนี่ยต้องการ destructive ที่เป็นของอสูรเนี่ยก็คือผมจะใช้วิธีนี้ครับ ใช้อันนี้เลย อย่างสมมติผมอยากเปลี่ยนดอกบัวให้เป็น destructive ใช่ไหม เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนจนกว่าจะได้ ซึ่ง มันก็ใช้แค่ 300 วิญญาณครับผมถ้าเราเก็บได้เยอะแล้วมันก็ ไม่น่าห่วงครับผมเก็บได้เยอะๆเรื่อยๆเลยเพราะว่า เมื่อเราทำแบบนี้ได้เรื่อยๆพอเราได้ destructive มาเยอะๆปุ๊บเราก็เอามาตีบวก พอตีบวกไปเรื่อยๆปุ๊บมันก็จะได้ความสามารถของมันนะครับผมก็ผมชอบอันนี้มากนะครับเพราะว่า ผม ไม่เน้น cooldown ผมเน้น damage ผมกะแบบดอกเดียวจบนะครับผมก็ skill ulti ผมตอนนี้ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะของอาคาสะถึงเลเวล76 ก็ตามนะครับ ตอนนี้ damage เรามีอยู่ที่ 8,700 เราก็ได้ความสามารถของสัตว์เลี้ยงมาด้วยนะครับผม ที่เราจะไอ้นี่มาผมซื้อ ตัว 10M มา มันเพิ่ม Attack 3,200ถือว่าแรง แรงพอสมควร และบวกกับเจ้านี่นะครับผมนี่ Attack 3,300 บวกกับ skill damage 30%คือแบบดีมากๆนะครับผม แต่ว่า ถ้าให้แนะนำก็มีอีกสายหนึ่งที่น่าเล่นก็คือสายลด cooldown นะครับผม สาย CD ทั้งหลาย ลด CD ทั้งหลายก็คือลดแบบยับยับเลย ถ้าลด 100%นี่รู้สึกว่าจะ skill จะใช้ได้เรื่อยๆเลยแทบไม่ต้องต่อยเลยนะ แล้วก็ชุดนี้ก็ถือว่าจำเป็นนะครับในบรรดา การอัปเกรด skill ต่างๆเนาะ ก็ความจริงผมซื้อชุดนี้มาใช้แต่ว่า skill damage มัน 100%ไอ้เจ้านี่มัน 120 เราก็ต้องใช้ 120อยู่แล้ว แต่ว่ามันได้มายากกว่า เพราะการที่จะไต่ขึ้นไปอยู่อันดับสูงเนี่ย ไม่ได้ง่ายนะผมก็เริ่มต้นตอนจัด rank ครั้งแรกเนี่ย ผมไต่จนสุดพอดีมันก็เลยรอดนะครับผมก็ น่าจะได้ รอบต่อไปยากหน่อยเพราะว่าน่าจะถูกจัดกลุ่มให้อยู่กับพวกกลุ่มที่มันแข็งแกร่งพอๆกับผมแล้ว ตอนนี้ก็คือไหลต่อไปครับ แล้วก็ ถ้าเราจะฟาร์มให้ได้เยอะๆนะครับผมณตอนนี้ผมรู้สึกว่าถ้าฟาร์มด้วยมือเนี่ย ฟาร์มทั้งวันเนี่ยเราจะเมื่อยมากมากแน่นอนครับเพราะว่าเรายังไม่แข็งแกร่งพอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำได้ก็คือนี่ครับ ตี auto ครับ เสียแค่ 99 Robux นะ ทุกอย่างจะดูง่ายดายขึ้นมาทันทีเลยนะครับผมก็ เนี่ยความสามารถในการชกของเราก็คือ ตอนนี้เลือดเหลืออยู่ประมาณ ก็ไม่น้อยนะครับผมดูผมต่อยแค่ skill ulti นะ ดูเลือดลดทีละแสนสองแสน คือไม่ใช่น้อยๆนะครับผมเนี่ย ดอกเดียวเกือบตายนะครับ ulti ดอกเดียวรู้เรื่อง โดมะคือกลายเป็นเรื่องชิวๆไปแล้วครับผมเราฆ่าโดมะได้แบบสบายๆเลย แต่ว่า skill เรา cooldown ช้านะครับทำให้เรา จบ การต่อสู้ได้แค่ครั้งเดียวนะเนี่ยกว่าจะ cooldown เสร็จ ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะทำ มีวิธีอยู่อย่างหนึ่งก็คือครับผมก็ต้องเอา Destructive ทั้งหมดเนี่ย มาเป็นตัวแทนเช่น รวมไปเป็นอันเดียว 100% เลเวลอะไรก็ไม่รู้น่าจะเลเวล10อ่ะ น่าจะใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันก็รวมให้ได้ skill damage เยอะที่สุดนะผมแล้วอันต่อมาก็เล่น ลด cooldown skill ให้หมดเลย เมื่อทำอย่างนั้นปุ๊บนะทำให้เราใช้ skill ได้ต่อเนื่องแล้วก็ จะทำให้เราจบ ความสามารถของ skill ได้ง่ายๆแล้วครับผม ก็ สำหรับเกมนี้ก็ถือว่าเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วเพราะว่า รู้สึกว่าเลเวลสูงสุดของการซื้อชุดมันจะเลเวล120ผมก็จะเล่นให้ถึงตรงนั้นนะครับผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละเกมนี้ก็คือเพลินๆไป ก็เป็นแนวทางให้คนที่อยากเล่นเกม Demon-Soul-Simulator นะครับผมก็วันนี้ก็ถือว่า ได้ความรู้กันอย่างชัดเจนนะครับผมถ้าทำสิ่งที่ผมบอกก็คือ เราน่าจะแรงขึ้นแบบไม่ต้องห่วงอะไรเลยนะต่อมานะครับผมก็ สิ่งที่เราต้อง มาซื้อหลังจากเลเวล100ก็คือ มุดถ้ำนี้ลงไปนะครับแล้วมันจะไปโผล่ฝั่งนู้น เนี่ยจะไปโผล่ตรงเนี่ยที่เป็นไอ้นี่ตรงนี้นะครับ จะไปโผล่ฝั่งนู้นนะครับเมื่อไปโผล่แล้วนะครับมันก็จะมีชุดเลเวล100ให้เราซื้อเหมือนกัน แต่ซึ่งตอนนี้ผมยังเลเวลตัวละครตัวใดตัวหนึ่งยังไม่ถึง100เลยนะตอนนี้ยัง70-80กันอยู่เลย ก็ถ้าถึงเมื่อไหร่ปุ๊บนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปซื้อเนาะแล้วก็ ที่หนึ่งที่เราจะต้องไปซื้อนะครับก็ จะมีชุดเลเวล120ผมไม่รู้ว่าเพิ่มอะไรบ้างแต่ผมว่าน่าจะแรงพอสมควรนะ เพราะว่า ในบรรดาการต่อสู้ตรงเนี้ย ผมว่าของ ตรงนี้น่าจะแพงที่สุดอะ เนี่ย ของตรงนี้แพงแน่นอน เนี่ยครับผม ตอนนี้ผมชุด 60M เนี่ยถือว่าดีนะลด skill CD 40% Move Speed 50% คือถ้า damage เราพอเพียงพอแล้วนะครับมันก็ได้อยู่นะมันก็ความเร็วมันก็พอแทนได้อยู่แต่ว่าเนี่ย120เนี่ย Move Speed โอ้ชุดพอๆกันกับไอชุดที่เราได้เลยนะที่ว่าได้จากอีเวนต์ skill damage 110% Move Speed 80เหมือนมันหักล้างกันครับเพราะของผมมันเป็น skill damage 120 Move Speed 100ก็คือเกือบเทียบเท่ากันแต่ว่าอันนี้เป็นชุดแค่ตำนานนะครับ ส่วนชุดนี้ข้อดีของมันก็คือ เวลาที่เราไปสุ่มตัวละครนะครับมันจะได้เพิ่ม 30% EP นะ ชุดนี้ชุดขาวนี่ราคากี่ล้านนะ ชุดขาวนี่ รู้สึกจะ2M น่าจะ 3M นะครับที่จำได้นะ 3M ก็ถือว่าดีตอนสุ่มนะครับผมก็เอามาใช้ตอนสุ่มได้ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ เราทำให้เห็นแล้วนะว่า มัน ก็ไม่ได้ง่ายนะครับผมในการที่จะเป็น สุดยอดนักล่าอสูรหรือเป็นอสูรขั้นเทพนะครับผมก็ ถ้าใครได้ชุดนี้มาครอบครองแล้วผมก็บอกได้เลยว่าการเล่นของคุณนั้นจะง่ายดายมากขึ้นนะครับผมก็ อย่างต่อไปที่เราจะต้องทำก็คือสัตว์เลี้ยงขั้นสูงสุดนะครับผมแล้วก็ รูนนะครับแล้วก็ชุดสุดท้ายนะก็ สัตว์เนี่ยมันจะทำแบบนี้ได้ครับผม เนี่ยเมื่อซื้อ ดูนะครับเมื่อซื้อ1ตัวซ้ำอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับมันก็จะบวก damage เพิ่มไป ซึ่งถ้าเราซื้อตัว 100M เนี่ย โอ้มีตัว 8,000 400M เพื่อซื้องูอ่ะ โอ้น่าสนใจนะครับผม ไอ้เมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้ขึ้นให้ซื้อนี่หว่า แสดงว่าผมมีสิทธิ์ซื้อได้แล้วเนาะ ก็เนี่ยแหละครับถ้าเราซื้อพวกเนี้ย แล้วซื้อทับไปเรื่อยๆแล้วเอามาบวกตรงเนี้ยเหมือนรูนนะครับผมเนี่ยถ้ามี2ตัวมันก็สามารถบวกเหมือนกวางผมได้เนี่ย มันก็จะบวก damage ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ จะช่วยให้เราตีแรงขึ้นนะครับก็ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งซึ่งทำให้เรา แข็งแกร่งขึ้นได้แบบก้าวกระโดดนะครับผมก็ วันนี้ก็ถือมาให้ความรู้กันนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ EP นี้ก็ได้ความรู้กันไปเต็มๆแต่ EP หน้าเราจะมา เปิดสุ่มแบบ สุดๆกันไปเลยนะครับผมนี่เพิ่ง 19M นะผมจะเอาสัก 50M แล้วผมจะ อัดคลิปไว้ยาวๆเลยแล้วก็มาเปิดกันรัวๆเลยนะครับผมก็ ไว้เจอกัน EP หน้านะบายดี